ทีนี้ คำว่า มัชฌิมาปฏิปทาที่ไปแปลกันว่าทางสายกลางนี่ขอร้องเถอะ ใครที่แปลไว้ตรงไหนถอนออกให้หมด แม้แต่เราก็เคยหลงทางเหมือนกันพวกเราเอาคำว่าทางสายกลางไปกล่าวไปอะไรแล้วก็ไปไปผนวกกับคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ผิด ขอให้ถอดออกเลย ว่ามัชฌิมาปฏิปทาไม่ได้แปลว่าทางสายกลาง ข้อปฏิบัติจะบอกว่าทางก็ได้ทางประพฤติข้อประพฤติ วิธีประพฤติวิธีปฏิบัติข้อปฏิบัติทางปฏิบัติก็ได้ แต่ไม่ใช่ข้อปฏิบัติทางปฏิบัติวิธีปฏิบัตินั้น เป็นสายกลางไม่ใช่ เพื่อไปสู่ความเป็นกลางเพื่อให้เกิดความเป็นกลาง เพื่อให้เกิดความเป็นกลาง อาตมาเมื่อวานนี้ได้อธิบายแล้วว่าทางสายกลางมันไม่มี จะเดินไปทางปฏิบัติคือเดินไปในทางกลาง สายกลางซ้ายไม่ไปขวาไม่ไป แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณยังไม่บรรลุคุณจะรู้ว่าทางไหนถูกทางไหนผิดทางไหนซ้ายทางไหนขวากลางสายกลาง และคุณก็ไปเอาความ ให้พอเหมาะกับตัวเองปฏิบัติตนอย่าง เคร่งจัดจนกระทั่งปฏิบัติไม่ได้แล้วก็อย่าหย่อนต้องเคร่งไว้หน่อยกระเปงไว้พอประมาณที่มีความอุตสาหะวิริยะดังที่อธิบายไปแล้ว นั่นคือความหมายของทางสายกลางหรือพินสามสาย เคร่งเกินไปมันไม่ได้หรอกมันเสียงเพี้ยน อ่าและอาตมาก็นำมานั้นมาขยายความแล้วในเทวทหสูตรนั้นมาขยายความให้เห็นว่า คำว่าพอพอเหมาะพอดี ในการปฏิบัติของแต่ละคนตามฐานะเนี่ยเบื้องต้นทำกลางมันปลายศีลห้าศีลแปดศีลสิบอะไรไปตามลำดับศีลโอวาทปาติโมกข์จุลศีลสองร้อยยี่สิบหกข้ออะไรก็ใครเหมาะขนาดไหนก็ว่าไปตามขนาดนั้น นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอพักก็ขอบอกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้นไม่ได้แปลว่าทางสายกลาง ถ้าจะแปลทางสายกลางคุณก็แปลทางปฏิบัติ ทางคือ ปฏิปทา ส่วนมัชฌิมาไม่ได้แปลว่าสายกลาง แปลว่าความเป็นกลาง ไม่ใช่ทางที่มันมีสายให้คุณเดินไปไม่ใช่ คนละเรื่องคนละตัวนะมัชฌิมาที่คือความเป็นกลางท่ามกลางมันเป็นลักษณะกลางแล้วกลาง ได้มรรคได้ผลเป็นกลาง ข้อปฏิบัตินี่ต่างหากข้อปฏิบัติคือทางปฏิบัติ มัชฌิมาไม่ใช่ทางปฏิบัติ ข้อปฏิบัติก็คือปฏิปทา เพราะฉะนั้นลักษณะข้อปฏิบัติทางปฏิบัตินั้น ที่ท่านก็ตรัสไปแล้วในพระ อันนี้ท่านตรัส มัชฌิมาปฏิปทานี้อยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรตรัสถึงมรรคปฏิบัติคือมรรคองค์แปด มรรคองค์แปด เพราะฉะนั้นปฏิบัติมรรคองค์แปดไม่ใช่ปฏิบัติทางสายกลาง ปฏิบัติมรรคองค์แปดคือทางเอกไม่ใช่ทางสายกลางคือทางเอก แล้วพระเจ้าท่านก็ยืนยันว่าทางเอกทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่น หรือมรรคองค์แปดนี่เป็นทางเดียวทางเอกทางเดียวไม่มีทางอื่น ทางเดียวไม่มีทางอื่น ปฏิบัติให้ถูกให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านอธิบายไว้ ว่ามรรคองค์แปดปฏิบัติอย่างไรให้เกิดสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิจริงๆอาตมาก็บอกแล้วว่าขยายความว่ามันเป็นผลมันไม่ใช่เป็นเหตุ เหตุพระพุทธเจ้าก็ตรัสภาษาบาลีท่านใช้เหตุนี้ว่าอุปนิสา เป็นองค์ประกอบของ การปฏิบัติท่านเรียกปริคาราหรือปริขารบริขาร อุปนิสาเป็นเหตุท่านตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกสูตรเหตุคือมรรคเจ็ดองค์ เป็นองค์ประกอบทั้งหมดที่จะมาใช้ปฏิบัติ และจะเกิดสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิจะเกิดได้จากการปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ เพราะฉะนั้นทางสายกลาง คือมรรค มรรค มรรคแปดรวมทั้งหมดเรียกว่ามรรคแปดแต่ปฏิบัติจริงๆท่านก็ขยายความและปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ แล้วก็จะเกิดจิต อธิจิตสิกขาเป็นสัมมาสมาธิ ซึ่งปฏิบัติลืมตาเพราะสังกัปปวาจากรรมันตะอาชีวะนี้ลืมตาทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เป็นสำเร็จอิริยาบถอยู่ คือทุกอิริยาบถ ทำอาชีพ ทำกรรมกิริยาทุกอย่างทุกอิริยาบถกัมมันตะ ทั้งพูดวาจาทั้งจิต คิด ทั้งหมดเลยรวมแล้ว เป็นการปฏิบัติทุกกรรมทุกกิริยา ทั้งมโนกรรมทั้งวาจาวจีกรรมทั้งกายกรรมทุกกรรมทั้งการงานประกอบการงานทำอยู่ตามชีวิตปกติทำงานเลี้ยงชีพอยู่ทั้งหมด นั่นคือการปฏิบัติธรรมะของพระเจ้าด้วยมรรคองค์แปดเป็นปกติด้วยทางสายเอก เปิดหูเปิดตาทำไม่ได้ไปนั่งหลับตาสะกดจิตตรงไหนเลย